อันนี้ เป็นปืนสมัยเด็กนะครับ อันเนี้ย เกือบสามสิบปีเหมือนเดิม ครับ ลองมาแกะกันดู แต่อันนี้มันเป็นปืน ปืนลูกดอกนะครับ ไม่ใช่ปืนอัดลม ปืนลูกดอก นี่ครับ ทำเป็นทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับนะมีม้าดูมีโค้นม้าโค้นนะครับ อ่า สี่ห้า automatic นี่ นี่เดิมๆนะครับ เดิมๆ เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนจะไม่ได้แล้วอันนี้ มันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เก็บเอาไว้ดูครับ มีสองกระบอก เพราะอันนี้ไปเอาฟอยล์ห่อปลาตัดติดเองตอนเด็กครับ ให้เป็นลักษณะเหมือน โชว์ลำกล้องอะไรเงี้ยครับ เห็นลำกล้องแบบปืนจริงเงี้ยนะ ขัดปลอกเงี้ยครับ ลองดูกระบอกนี้ ไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อปีสองปีที่แล้วเคยเอาแกะออกมาดูยังยังพอจะลั่นได้อยู่ อันนี้ไม่ลั่นไม่ได้แล้วนะครับ ก็เอามาให้ ชมดูครับว่า ปืนสมัยก่อน ปืนเล่นนะครับ เป็นลูกดอกยิงติดกระจกเนี่ยครับ มันจะมีสีส้ม แล้วก็เป็นลูกสีเหลือง สั้นๆ ไม่มีตัวอย่างแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ เอามาให้ดูแต่ตัวปืนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ